สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม คุณได้ Hermit กลับหัวส่วนเขาได้อัศวินถือเหรียญนะคะ วันนี้นะคะคุณอยากที่จะเปิดอกพูดคุยกับคนรักมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยก็อยากที่จะเคลียร์ใจนะคะ ส่วนคนรักของคุณเนี่ยได้ไพ่อัศวินถือเหรียญในเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวเขาจะมีความก้าวหน้าดีนะคะอาอาจจะได้มีการเดินทางแล้วก็ประสบความสำเร็จนะส่วนเรื่องความสัมพันธ์ไม่ต้องห่วงนะคะ ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็พูดคุยเคลียร์ใจ ถ้ามีปัญหามีทะเลาะอะไรกันก่อนหน้านี้ น่าจะได้เคลียร์กันได้ Communicate clearly ก็ขึ้นมาสนับสนุนด้วยนะคะว่าจะมีโอกาสได้เปิดอกคุยกันเลยนะ New Love นะคะก็หมายถึงการให้โอกาสซึ่งกันและกัน เมื่อได้เคลียร์กันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ได้สำหรับคนโสดสนิทนะคะ ช่วงนี้คุณเปิดใจมากขึ้น ก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่เขามีความจริงใจนะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นคนใหม่เลยนะ ไม่ใช่คนเก่านะคะ